อุ้ยวันนี้เขามากินไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาเท่าไหร่นะ
50 ปี
50 ปีแล้วฉ่ำๆเลยครับชิ้นนี้
อุ้ยน่ากินมากร้อนๆเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยหนังแบบดูกรอบมากเลยเดี๋ยวผมให้ดู
โอ้
มีคนสงขลาดูอยู่ไหมครับใครเป็นคนสงขลาดูอยู่กดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
ว่า
เป็นยังไง สมอยาก
อร่อยแล้ว
<laughs> ป๊าด นี่ครับไก่ทอดหาดใหญ่ โอ้ยอันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้จานละ200
200นะครับเป็นชุดรวม
200 อุ้ยได้เยอะมาก
เครื่องในล่ะครับ
ในพวงละ15 บาท
พวงละ15 บาทนะครับเขาขายเป็นพวงนะพวงละ15 บาทโอ้ยดู
อุ้ย
เดี๋ยวให้ดูนะโอ้นี่คือไก่ทอดหาดใหญ่นะครับทุกคนนะของดีเมืองหาดใหญ่ใครมาหาดใหญ่นะครับห้ามพลาดเลยนะสมอยากแล้ว <laughs> แจกน้ำจิ้ม
น่ากินแห้ง เอ้ย คือมาถึงหาดใหญ่สิ่งที่ในหัวคิดก็คือไก่ทอดหาดใหญ่นี่แหละค่ะ
จริงนะ
แมน
นี่แล้วไม่พอนะก็ให้ไอ้นี่มาด้วยนะ
หอมเจียวอีก
หอมเจียวอีกโอ้โห
มาถึงหาดใหญ่ต้องมากินไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะทุกคนค่ะเขากินอยู่ต้นตำรับของไก่ทอดเดชาเลยนะคะนี่
นี่นะครับเขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาเท่าไหร่นะ
50 ปี
50 ปีแล้ว
ใช่ อุ้ยอุ้ย
ห่อนๆเลยอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวให้ดูเนื้อ
อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ
แล้วก็ลองจิ้มกับน้ำจิ้มดู
อุ้ยร้อนๆเลยลูก
คำแรกมีแห้งเหรอสมอยาก
อร่อยแล้ว
<laughs>
ไข่เขากรอบแล้วก็หมักอย่างดีเลยลุง
เนี่ยเขาจะมีความอะไรนะใส่หอมเจียวเนาะ
หอมเจียว
หอมเจียว
นี่หัว
เนี่ยต้องกินกับหอมเจียว
คนแสบแล้ว
โคตรแซ่บเลยโอ
โคตรแซ่บเลยนะ
้
ขาเข้าทั้งหมดตามผิดแล้ว
โอเค
เธอต้องว่าแบบนี้รอยแรง
ลองบอกมึง
ลอยแรง
เออได้
ลอยแรง
รอยแรง
หายใจคะแนน
เก้า
เอ็นนาหายใจคะแนน
พัน
พันเลยบอกโอ้แสดงออกมา
เขาก็มาคู่กัน
ประมาณยังไงบอกถ้าเขาเบิร์ดสั่งอีกด้วย <laughs> ฉ่ำๆเลยครับชิ้นนี้ นี่ครับไก่ทอดหาดใหญ่นะร้านนี้ร้านดังเลยนะครับเปิดมาแล้ว50 ปีนะทุกคนนะไก่ทอดเดชาเมืองหาดใหญ่จับฉีกเลยดาวแยกสองเฟืองเลยว่าเห็นมารุดแล้ว <laughs> ร้อน <laughs> ก็ทอดมาแล้วร้อนเลย ผู้นี้กินบ่ปากว่าติงเลย
ว่าแสบไม่หาว
อุ้ยนี่น่ะ
อุ้ยแสบแห้ง
ยังเหลือตำบักฮุงเท่าไหร่
อุ้ยกินกับตำบักหุ่งถ้าอยากฉีกให้ดูนี่ทุกคนดูนะ
ตำบักฮุง โอ้โหนี่ แล้วเนื้อข้างในเห็นไหม
อุ้ยน่ากินมากร้อนๆเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยอันนี้เขาทอดสุกทั่วเลยนะชิ้นนี้นะ
ใช่แล้วทำไมมันแบบอร่อยค่ะทุกคนไก่หมักดีมาก
มีใครรู้บ้างเขาหมักยังไงคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หน่อย
มีคนสงขลาดูอยู่ไหมครับใครเป็นคนสงขลาดูอยู่กดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
นี่ ซอสหอมเจียวแล้วก็ลาบ
นี่บอกสูตรกิน
โอ้ยแสบแห้งเลย
แซ่บเฮ้
แซ่บไหม
เป็นยังไง
อีหลีสัมผัสยังเป็นตำนาน
เอ็น่าบอกแสบแห้งงบอ่อนมาไหนเลย
อยากกินยาอยากกินยา
จะกินซ่า
กินกับข้าว
กินกับเขาอ๋อ
มีกะเพรา
จะกินไก่ซื้อๆกินกับเขานะ
เป็นอย่างมันสิเบิร์ด
มันสิเบิร์ดเร็วป่ะ ไอ้เกมเขาแน่แล้วไก่มันสิเบิร์ดเร็ว
หมูสิเบิร์ดได้กิน ไม่อยากกินปีก
หนังกรอบนะ
แล้วหนังกรอบแล้วไก่นุ่ม
หนังแบบดูกรอบมากเลยดู เห็นไหมทุกคน
ภารกิจเท่าคอมพีเหรอ
มาหอดหาดใหญ่แล้ว
มาหอดหาดใหญ่แล้ว
ตำบักฮง
ตำปูปลาร้า
อันนี้จานเท่าไหร่นะครับ
60
ประมาณ60 65 บาท โอ้ยนี่
ไม่ต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่กับส้มตำปูปลาร้าค่ะทุกคนเข้ากันบ่
มา
ไก่ทอดหาดใหญ่นะ
เดี๋ยวมากินกับ
กินกับ
ตำปูปลาร้าหรือตำบักฮุงบ้านเฮา
ขออนุญาตใส่มือนะคะ มันจะได้เข้าถึงรส
คุณนี่จกเลยเอาได้นามาเลยของมักของมัก เป็นไง
เข้ากันแต่ว่า ส้มตำมันจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆ เพราะเราชอบหวานเขาจะเพิ่มหวาน
ดาวติดหวาน
ใช่เขาติดหวาน ไก่ทอดส้มตำเข้ากันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองอันนี้เป็นตับ
อันนี้ตับพวงละ15 บาท
นี่เป็นเครื่องในนะคะ
เดี๋ยวเราสิลองชิมเบิ้ง
รสชาติไก่อ่ะมันอร่อยมากเลยนะเขาหมักยังไงเนี่ยอยากรู้มากเลย
มีใครรู้บ้างมีใครเป็นคนหาดใหญ่ดูอยู่หรือว่าใครเป็นคนสงขลาดูอยู่รู้วิธีการหมักคอมเมนต์หน่อยเขาหมักยังไงไก่ทอดโซนภาคใต้เขา
ขอบอกก่อนนะอันนี้เป็นรสชาติที่เรากินแล้วเราชอบนะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นแบบรสชาติที่เรากินแล้วแบบมันถูกปากเราค่ะทุกคน เดี๋ยวให้พี่ลุงลองกิน
หมักผู้นี่กินเลยกินยังกระแทบแล้ว
ได้ไอ้ลุงลองกินแน่ ต้องกินตอนร้อนๆเพราะสันมามาหอดหาดใหญ่เด้
แล้วดูหนังกรอบดาว ชิ้นนี้หนังกรอบๆเลยเราโรยเลยไหม
โรยเลย
เดี๋ยวเราโรยให้
อุ้ยดูสีน่ากินมาก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ได้สีน่ากินอย่างเดียวนะรสชาติใช้ได้เลยค่ะทุกคนถือว่ารอยแรงเลย
เดี๋ยวเรากินเปล่าๆก่อนนะยังไม่ใส่น้ำจิ้มนะมีใครชอบกินหนังไก่แบบผมบ้าง ไม่ต้องจิ้มเลยก็แซ่บอ่ะส่วนตัวเราให้10เลย ผมชอบไก่ทอดแบบนี้ย้ำนะความเห็นส่วนตัวผมนะเดี๋ยวเราลองจิ้มนะ น้ำจิ้มเขาอมหวาน
ใช่
จิ้มก็อร่อย
อันนี้น้ำจิ้มเขาแล้วทุกคนจะเป็นแบบนี้50 กว่าปีแล้วเหรอโอ้อันนี้คือต้นตำรับเลยใช่ไหมโอ้ เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ถึง 3 ทุ่ม
10 โมงถึง 3 ทุ่ม
แซ่บบอนี่น่ะ
มากรสคนแซ่บไหม
โคตรแซ่บเลย
โคตรแซ่บเลย
โอ้
ไม่ผิดหวัง